ในชีวิตจริงผมก็ เป็นรปภ.นะ อยู่สายงาน นะครับ แล้วจะให้ใครเข้าไปโรงงานหรือไปสตาร์ทเครื่อง run เครื่อง เดินเครื่องใหม่ เครื่องประเทศไทยตัวจริงที่เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ อย่างนี้นะฮะ ฉะนั้นก็ขอนำมาเปรียบเทียบ กับ การคัดคนเข้างานเข้าโรงงาน นะก็ต้องผ่านเครื่องสแกนใบหน้านั่นเองนะครับ การนี้มันถึงจะให้เข้าไปได้ นะ ผม อยู่ประตูจะเปิดประตูโรงงาน ให้ใครเข้ามาอยู่ที่ผม นะแล้วก็จึงมาสแกนเนี่ยยืนยันตัวตนตัวจริงไม่จริงโดยมีสแกนใบหน้านี่ นะครับ การสแกนใบหน้ามันลงทะเบียนเรียบร้อยเลยนะครับ มัน เป็นเสร็จเรียบร้อยเลยนะเข้าสู่โลก ที่ชิปเซ็ตทำงานอย่างรวดเร็ว <laughs> นะเอาละมันคือโลกใหม่ มันเป็นโลกในอนาคตเนี่ย ประเทศไทยจะไปเป็นชาติมหาอำนาจในโลกในอนาคตได้อย่างไร นะ สแกนใบหน้าทีเดียวนี่จบเลยนะครับทีเดียวนี่ ทำธุรกิจธุรกรรมอะไรได้หมดเลยยืนยันตัวตนได้หมด เป็นสิ่งที่ไฮเทคมากนะ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าไปได้เนี่ยนะฮะก็จะต้อง ผ่านรปภ.นั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็มาทำหน้าที่เป็นรปภ.ในด้าน การเมือง นะที่จะเชิญบุคคลท่านใดเข้าไปในโรงงานไปใช้อำนาจแห่งรัฐนั่นเอง นะ ไปใช้อำนาจแห่งรัฐนะฮะก็คือเป็นคณะรัฐบาลเฉพาะกาลนั่นเอง ไม่ใช่รัฐบาลรักษาการนะครับ ถ้ารักษาการนี่ ผมอะ <laughs> รปภ.มีหน้าที่เฝ้าเฉยทำอะไรไม่ได้เดินเครื่องรันเครื่องไม่ได้ จะไปเอาอำนาจอธิปไตย คนเดียวก็ทำไม่ได้นะถึงมีนะก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องหาทีมไงหาทีมงานที่เป็นรัฐบาลเฉพาะกาล เพราะฉะนั้นก็หลายชื่อที่เอ่ยไปแล้วนั่นแหละครับ ก็สามารถมาผ่าน ผมเปิดประตู หน้าโรงงานให้เข้ามาแล้วท่านก็มาสแกนอันนี้ นะสแกนเข้าไปแล้วท่านก็ไปเลือกกันอีกทีหนึ่งนะคนเหล่านี้จะเลือกกันอีกทีหนึ่งว่าใคร จะได้เป็นประธานของแต่ละปฏิวัติมันมี10ปฏิวัตินะ ซึ่งท่านก็ได้ดูมาแล้วผมได้ให้มาแล้วแต่ท่านยังไม่เข้าใจว่าแต่ละปฏิวัติมันมีรายละเอียดอะไร ซึ่งผมจะต้องไปอธิบายในแต่ละปฏิวัติอีกทีหนึ่ง คือตอนที่ให้ไปที่ท่านดูทีแล้วมันแค่ว่ามี10อันนะแต่ท่านไม่รู้หรอกมันคืออะไรทำอะไร แต่ถ้ามันจะมันสนุกเห็นภาพชัดเจนคือผมต้องไปอธิบายให้เห็นภาพแล้วมันทำงานอย่างไรเป็นอะไรคืออะไรต้องทำอะไรกันอย่างเงี้ยสัมพันธ์กันอย่างไร อันนั้นมันจะเห็นภาพเหมือนเข้าไปสู่ เหมือนมันเข้าสู่ไอ้ เมตาเวิร์สเหมือนท่านเข้า สู่แว่นตาหรืออะไรเข้าสู่โลกเมตาเวิร์ส เข้าไปก็จะเห็นเลยว่าโอ้ท่านทำงานนี้มีชีวิตอยู่นี้ในระบบระบอบใหม่เป็นแบบนี้ มันแตกต่างกับชีวิตปัจจุบันนี้อย่างสิ้นเชิงอย่างสิ้นเชิง นะ อย่างน้อยที่สุดประชาชนก็ เป็นรัฐบาลเองปกครองไปเองแต่ก่อนที่ประชาชนจะปกครองตัวเองได้ ก็ต้องผ่านรัฐบาลเฉพาะกาลนี้ก่อนไงรัฐบาลเฉพาะกาลมีอายุอยู่2 ปีนะฮะ2 ปีทำหน้าที่เทียบเคียงเท่ากับพระเจ้าตากกู้ชาติ2 ปี นะ2 ปีเสร็จแล้วในช่วง2 ปีเราก็จะฝึกหัดคนไทยเหมือนกันนะ แล้วก็ ประชาชนก็จะเริ่มปกครองตัวเองนะไป4 สมัยนะ4 สมัย ไป4 ปี1 สมัยนะ อย่างเงี้ยนะฮะปกครองตัวเองไปสัก2 สมัยก็ บวกอีก2 ปีก็เป็น10 ปี10 ปีก็ประเทศไทยก็จะครบรอบ100 ปี100 ปีที่ประเทศไทยต้องประกาศ เหมือนจีนประกาศ นะ จีนก็ประกาศเป็นชาติ มหาอำนาจนั่นเองนะประเทศไทยก็จะประกาศเหมือนกันเมื่อครบรอบ100 ปี นะเราก็จะประกาศเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์แต่ก่อนที่จะประกาศเรามีเวลาตั้ง10 ปี โดย2 ปีแรกเนี่ยต้อง เรียนรู้ฝึกหัดปรับตัวเปลี่ยนถ่ายประเทศ เพราะฉะนั้นรัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ยเขามีหน้าที่มาเปลี่ยนถ่าย ประเทศเปลี่ยนถ่ายยุคเปลี่ยนถ่ายสมัย จึงมีอำนาจสามดุลครบถ้วนชนิดใครมาเบรกมันหยุดไม่ได้ นะอำนาจสามดุลเลยอะไรที่เป็นมติของเนี่ยที่ผมจะเชิญท่านผ่านเข้าไปเนี่ยเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลอะไรที่เป็นมติของพวกท่านนะครับ เท่ากับเป็นคำสั่งรัฐาธิปัตย์เลยนะครับอย่างนั้นเลยนะครับ หรือคำสั่งคณะปฏิวัติก็ได้สั่งแล้วทุกอย่างต้องเป็นไปตามนั้น นะไม่ต้องพึ่งพาศาลไม่ต้องไปผ่านรัฐสภา พวกท่านนี่แหละครับที่ผมเชิญมานี่แหละครับนะท่านก็ มาแล้วกัน <laughs> มาแล้วกันนะครับแล้วก็ใครได้เป็นประธาน1,000 ล้านบาท10 ปี รองลงมาก็ลดหลั่นกันไปตามสเต็ปก็มี800 600 400 200นะ100 ล้านว่าไปนะตั้งแต่พันนะต่ำสุดก็100 ล้าน เนี่ยครับทีมงานทั้งหมดที่เข้ามาชื่อก็จะมีเป็นร้อยอ่ะเป็นร้อยกว่าคนนะทั้งชายหญิงนะครับ ชื่อผู้ชายยังมีอีกเดี๋ยวท่านก็ไปดูอีกก็จะมีอีกนะฮะเดี๋ยวชื่อผู้หญิงก็เชิญผู้หญิงมา เสนอชื่อมาแล้วกันผมจะได้ประกาศนะฮะเป็นอย่างนี้นะครับเอาละ ก็มาแจ้งให้ทราบนะแล้วก็มาเทียบเคียงให้เห็นว่า ใครจะได้เข้าไปรัน เครื่องโรงงานก็เปรียบเสมือนกับ ผมจะเชิญใครเข้าไปรัน อำนาจอธิปไตยที่จะเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองนะ เพราะตอนนี้ประชาชนนี่ ผมว่าท่าน ขณะนี้ท่านอยู่ในรัฐบาล รักษาการที่เป็นยาม นะ แต่อีกไม่นานก็จะมีรัฐบาล ซึ่งรัฐบาลที่จะเกิดที่จะต่อจากรัฐบาลรักษาการเนี่ยมี2ประเภทเท่านั้นเอง นะ สองประเภทก็คือรัฐบาลปกติก็คือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็มีการ ประกาศเลือกตั้ง นะ หรือรัฐบาลตู่ก็ต่อไปเลยนะฮะ ไอ้ประกาศเลือกตั้งนี่ไม่ทราบว่ารักษาการทำได้ไหม นะฮะ จะทำก็ได้ประเทศไทยมันมีเทคนิค <laughs> นะ จริงๆแล้ว รัฐบาล นายกตู่ก็อยู่ก็ได้นะฮะจริงๆรัฐบาลตู่ก็เป็นรัฐบาลต่อได้นะครับเพียงแต่ทำหน้าที่รักษาการไม่ทำอะไร คืออยู่ได้ไม่ต้องประวิตรมาไม่จำเป็นต้องมีเลยเป็นประวิตรอ่ะ ก็เป็นรัฐบาลตู่นั่นแหละเพียงแต่ว่า ตอนนี้ไม่มีอำนาจแล้วนะเป็นแค่รักษาการ นะ เป็นแค่รักษาการไม่ถือว่าเป็นนายกที่ต้อง ที่ทำหน้าที่นายกนะไม่ได้ทำหน้าที่นายกเพียงแค่รักษาการมันไม่ใช่ปกตินะไอ้รัฐธรรมนูญที่ก็ห้าม8 ปีนะ สำหรับรัฐบาลปกติแต่ถ้าเมื่อใดเป็นรัฐบาลรักษาการเนี่ย ไม่นับอายุ เพราะว่าอายุมันสั้นมันอยู่แค่ชั่วคราว อยู่แค่ชั่วคราวอาจจะเดือน2 เดือน3 เดือนไม่น่าจะเกิน3 เดือน นะ แต่ถ้าเหตุการณ์มันไม่ลงตัว ก็อยู่ยาวได้ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์นะยาวสั้นแต่โดยมารยาทมันก็จะอยู่แค่ไม่เกิน3 เดือนหรอกนะ ก็จะมีรัฐบาลใหม่ ก็ไม่รู้ว่ามัน จะเลือกตั้งใหม่หรือจะแต่งตั้งใหม่หรือจะ ของเก่าต่อไปก็ได้เป็นแบบนี้นะฮะแต่ถ้าของเก่าต่อล่ะ ประชาชน happy ไหมพอใจไหมชื่นชอบไหม <laughs> ก็คงรู้กันนะ เพราะฉะนั้นมันจะออกสองอันเท่านั้นเองคือรัฐบาลตู่ ทำงานต่อไปอีกนะ กับมีรัฐบาลใหม่ ใหม่เนี่ย ไม่ใช่ ใหม่นี่คือ รัฐบาลตู่อาจจะสั่งยุบเลยก็ได้ยุบสภาแล้วเลือกตั้งอีกก็ได้อย่างนั้นก็ได้นะครับก็จะเป็นใหม่เหมือนกัน นะ แต่ก่อนที่รัฐบาลตู่จะเป็นใหม่เนี่ยมันควรจะเป็นอย่างนี้ ในขณะที่การรักษาการเนี่ยไม่ต้องไปรอ ไม่ต้องรอของเก่ามากลับมาอีกไม่ต้อง นะ เพราะมันจะมีสองอย่างนั่นคือรัฐบาลเก่ากลับมากับรัฐบาลใหม่ทีนี้รัฐบาลใหม่เนี่ย ก็ต้องเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลนั่นเอง ต้องเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลเพื่อการเปลี่ยนถ่ายไปสู่ยุคสมัยใหม่ แต่ถ้า ไม่มีรัฐบาลเฉพาะกาลรัฐบาลตู่ทำงานต่อรัฐบาลตู่ไปยุบสภาก็จะเป็น แบบแนวเก่าระบบเก่าต่อไปอีกอ่ะมันจะเป็นทางเดินเก่าต่อไปอีกแต่ถ้าเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลนะมันเป็นทางแยกเลยแยกไป สู่การเป็นชาติมหาอำนาจเลยเป็นประเทศไทยใหม่ไปพบประเทศไทยใหม่เลยแยกไปเส้นทางใหม่ เนี่ยประชาชนต้องเลือกให้ถูกนะตอนนี้มีทางสองแพร่งแล้ว หลังจากที่ ถูกแช่แข็งเฉยๆนะประเทศไทยถูกแช่แข็งอยู่โดยการมีรัฐบาล รักษาการซึ่งก็คือยามเฉยทำหน้าที่เฝ้าประตูโรงงานที่ไม่ปล่อยให้ใครเข้าไปใช้อำนาจอธิปไตยไปรันเครื่องอำนาจอธิปไตยไม่ปล่อย ส่วนใครจะเข้าไปนั้น ก็ต้องมี คำสั่งมาก่อนอย่างเรารอศาลใช่ไหมเราเล่นเกมกติกาตามรัฐธรรมนูญที่ผิดรัฐธรรมนูญที่ผิดนะประเทศไทยใช้อยู่เนี่ยผิดมา20ฉบับเลยอ่ะ รัฐธรรมนูญที่ผิดศาลก็ต้องตัดสินมาแบบผิดๆเหมือนกัน ตัดสินไปแล้วทุกคนเชื่อว่าศาลทุกคนรอให้ศาลตัดสินศาลตัดสินแล้วก็นั่นแหละยามก็จะ เปิดให้ใครเข้าไปได้ นะ แต่ทีนี้ ผมมาเทียบเคียง เหมือนกับรัฐบาลรักษาการนั่นแหละผมก็เหมือนรัฐบาลรักษาการนั่นแหละครับ เป็นยามจริงๆเพราะรัฐบาลรักษาการก็คือยามจริงๆอ่ะแต่ยามของประเทศ แต่ผมเป็นยามของ สถานที่ที่หนึ่งของคอนโดแห่งหนึ่ง พื้นที่นิดเดียว แต่ ยามระดับประเทศมันขวานทองอันนั้นคือประวิตรนะส่วนผม เป็นยามของ คอนโดสถานที่เล็กๆ แต่ทำหน้าที่เหมือนกันรักษาการทำที่การรักษาการนะครับ ทีนี้ ผมจะเปิดประตูให้ใครเนี่ย นะผมจะเปิดประตูให้ใครเนี่ย คราวนี้เป็นสิทธิ์ของผมแล้วมันสิทธิ์อยู่ที่ผมผมจะเปิดประตูให้ใครเข้าไม่เข้าเนี่ย นะฮะ ผมก็มาเล่นเกมบ้างเล่นเกมนะ ผมก็ ใครจะเข้าต้องมีรายชื่อนี้ที่ผมประกาศรายชื่อนั่นแหละมีรายชื่อที่ผมประกาศนั่นแหละครับนะเดี๋ยวท่านก็ได้ดู ชีตต่อไปนะชีตแรกอยู่ยังไม่เยอะชีตต่อไปจะเยอะแล้วก็เชิญผู้หญิงอีกนั่นแหละผมจะเชิญเฉพาะคนที่มีรายชื่อ เข้ามาผ่านเครื่องสแกนนี้ <laughs> แล้วจึงเข้าไปรันเครื่อง อธิปไตย เครื่องอธิปไตยรันเพื่อก็จะมีอำนาจเลยนะเหมือนไฟฟ้า40ล้านโวลต์ก็มาจากเสียงประชาชน40ล้านเสียงเนี่ย ที่จะส่งพลังไปทั่วประเทศไทยเป็นประเทศใหม่ชาติมหาอำนาจนั่นเองนะก็ถ้าเทียบกับรถยนต์ก็คือเลิกรถยนต์กินน้ำมันก็คือประเทศไทยที่เป็นมา90ปีอะรถกินน้ำมันเราเลิกไปเลย ผมคือรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองเป็นไฟฟ้านะฮะไม่กินน้ำมันไฟฟ้านั่นเป็นเครื่องใหม่ที่เราจะต้องเดินหน้าต่อไปเป็นชาติใหม่ต่อไปนั่นเองนะผมเทียบภาพอย่างนี้คงจะเห็นภาพกันใหม่แล้วนะครับประชาชนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายที่มีบัตรประชาชนอยู่ในครอบครัวทุกๆครอบครัวนั้นบัดนี้ท่านต้องเอาบัตรประชาชนของท่าน มาสร้างมูลค่าให้มันมีมูลค่า4 ถึง 16 ล้านได้แล้ว และอาจจะถึง32 ล้าน นะถ้ามั่นใจก็ทำได้นะครับมั่นใจนั่นหมายว่า เรามั่นใจที่จะเป็นชาติไปทำหน้าที่แทนสหประชาชาติ นะทำหน้าที่แทนสหประชาชาตินะ เพราะเราเป็นประเทศพุทธไงประเทศสันติเพราะนั้นเป็นสิทธิ์เป็นหน้าที่ของรับผิดชอบของไทยที่จะต้อง ไปทำหน้าที่เป็น สหประชาชาตินั่นเองเพราะนั้นคนไทยทั้งประเทศเนี่ยจะทำหน้าที่แทนสหประชาชาติคนไทยทั้งประเทศนะ เพราะนั้นมันจะถูกอัพจาก16ล้านขึ้นไป32ล้าน เมื่อ32ล้านเนี่ย มีเม็ดเงินละ มีเงินที่จะไปจัดการ ด้านซอฟต์พาวเวอร์ในประเทศต่างๆที่เป็นชาติสมาชิกนั่นเองเป็นอย่างนี้นะฮะอย่างเงี้ยเอาละ พูดลึกไป อลังการยิ่งใหญ่ประชาชนก็ฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจผมจะ ไว้ตอนนี้ก่อนเพียงแต่ให้ประชาชนตอนนี้ทุกๆบ้านคุณเลยที่มีบัตรประชาชนนะฮะ ท่าน ถ้ายังอยู่ยังทำตัวซื่อบื้อเป็นเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยนะ ลอยเขาเป็นรัฐบาลตั้งอะไรไป ส่วนมากคนไทยอย่างเงี้ยถึงลอยเขาจัดการตั้งเราไม่รู้เรื่องไม่อะไรไม่เข้าใจ เรามีหน้าที่ไปเลือกโจรที่ศูนย์เอาบัตรประชาชนไปเลือกโจรที่ศูนย์นี่มันตลกมากเลย พวกคุณเลิกกันได้แล้วนะพฤติกรรมเนี่ยคุณทำกันผิดหมดเลยประเทศไทยนี่มันตั้งหลักมาผิดหมด ตั้งหลักผิด พูดง่ายผิดครึ่งหนึ่งอ่ะถูกครึ่งหนึ่ง และไอ้ที่ผิดไอ้ครึ่งหนึ่งเนี่ยเอาเป็นว่าสัก55แล้วกัน55เนี่ยผิด ไอ้ถูกแค่50ไอ้45อย่างเงี้ยนะขอเข้าใจอย่างเงี้ยแล้วมันคุยกันแล้วไม่รู้เรื่องหรอกประเทศไทย มันแทงกักหมดมันเอาหมดเพราะประเทศไทยไม่เป็นไรพี่หยวนหยวนเป็นนี่เป็นนอมไปอยู่กันได้นี่คือคนไทยนี่คือประเทศไทยซึ่ง ไม่สามารถจะปฏิวัติประเทศไทยได้ไม่สามารถจะสร้างประเทศไทยได้เลยไม่สามารถจะกู้คืนได้เลยเพราะท่านเหมือนตกมาในหลุมดำอ่ะ หลุมดำอ่ะเนื่องจากคณะราษฎรมันมาทำให้ประเทศไทยตกหลุมดำ นะอยู่ในยุคมืดมืดบอดทางปัญญาไม่รู้หลักวิชาที่ถูกประเทศไทย จึงคัดแยกอะไรไม่ได้จึงเต็มไปทุกอย่างทุกอย่างเอาหมดไม่คัดทิ้งแต่ที่นี่ผมมาบอกคุณต้องคัดทิ้ง ถ้าคุณไปคัดแล้วคุณไม่มีทางออกจากเขาวงกตได้ ไม่ทางออกจากวงจรอุบาทได้ นะคุณต้องคัดทิ้งคุณจึงจะรู้ว่า อันไหนถูกอันไหนผิดคุณจึงเบาภาระ ผมก็จะให้ตัวอย่างไว้ง่ายๆคิดง่ายๆคือมันมี100เราคัดมันก็เหลือ50มันเบาไปแล้วอ่ะ คัดไอ้50อีกทีมันก็เหลือ25คัดไปมันก็เหลือ12เหลือ6จนกระทั่งเหลือ3ก็คือ3ดุลนั่นเองนะครับถ้า6ก็สถาบันต่างๆนั่นเองนะ เช่นกองทัพไทยอย่างเงี้ยองค์กรต่างๆใหญ่ๆทั้งหลายนะครับ เอาละ6ก็มีกองทัพไทยมีสถาบันพระมหากษัตริย์มีประชาชนนะมีข้าราชการอย่างเงี้ยนะ และที่เหลืออีก2นั้นก็ หน่วยงานอื่นๆอิสระต่างๆ เมื่อเหลือ3จาก3ก็จะมาเป็น 1.5 1.5 ก็คือบัตรประชาชนกับตัวประชาชนนี่แหละครับคือ 1.5 นั่นเอง นะ ไอ้บัตรประชาชนนี่คือ1ประชาชนคือ 5.5 อย่างเงี้ยนะฮะ เมื่อท่านมีอำนาจสูงสุด 1.5 ปัญหาก็น้อยแล้วไม่ได้เยอะแล้วเบาสบายแล้วก็อยู่ที่ฉันเนี่ยฉันอยากให้ประเทศไทยที่มันบ้าๆบอๆติดกับดักนี่หายไปก็ฉันเอาบัตรประชาชนอะ โหวตเลือกรถแบบ2แค่นั้นเอง จบนะแต่ท่านไม่เลือกรถแบบ2ท่านก็อยู่รถแบบ1ไป20 ปี เนี่ยผมจะต้องกระตุ้นเตือนประชาชนที่มีบัตรประชาชนว่า ท่าน ต้องลงทุน ลงทุนนะไม่ลงทุนอยู่เฉยทำเป็นซื่อบื้ออยู่เฉยไปเรื่อยๆแล้วแต่เขาจะตั้งใครเป็นอะไรไม่เกี่ยวกับเราเรามีประชาชนเราทำหน้าที่ซื่อบื้อหน้าที่ซื่อบื้อคือเขาบอกให้ไปเลือกโจรที่สุดเราก็ไปเข้าคูหาเลือกเบอร์นั้นเบอร์นั้น โจรแต่ละคนก็ใส่ชุดอลังการยิ่งใหญ่ <laughs> ให้เราหลงเชื่อมันเราเลือกมาแล้วก็ ล้มเหลวทุกคณะผิดหวังทุกคณะนะแล้วอยากจะให้แก้อะไรพอไปหาไปพบก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นโจรที่สุด เพราะมันเป็นโจรที่สุด แล้วท่านใดสสท่านใดท่านรู้ว่าท่านไม่ใช่โจรที่สุดแสดงตัวแสดงตนมาเลย ทำคลิป scenario เลยว่าท่านมีความเชี่ยวชาญด้านนี้จึงอาสามา แก้ปัญหาให้ประชาชนทำ scenario มาฮะ ทำออกมาท่านจึงจะหลุดออกจากคำว่าโจรใส่สูท ตอนนี้สสทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลรายคงไก่ค้านอะไร คือโจรใส่สูททั้งนั้นนะเพราะ รัฐธรรมนูญมันเขียนอย่างนั้นมันเขียนให้ท่านเป็นโจรใส่สูท ถึงแม้ท่านจะปรารถนาดีท่านเข้าไป ท่านก็ต้องไปตามโจรนะพอเข้าไปรังโจรก็ต้องทำตัวเหมือนโจรเนี่ยถ้าท่านเป็นคนดีนะก็ต้อง ทำไมต้องไปอยู่อย่างนั้นนะทำไมต้องพาตัวเองไปอยู่ในสภาพอย่างนั้นทั้งที่ผมมีเส้นทางเดินที่ดีกว่ารถไปสองอ่ะ ท่านยืดอกได้เลยอลังการยิ่งใหญ่เลยฉันเป็น ประมุขฝ่ายปกครองเลย ไม่ต้องใช้อาศัยพวกนี้ละไม่ต้องพักเพิกไม่ต้องมีละไม่ต้องเลือกตั้งละ ฉันมีประชาชนสถาปนาตัวเองเป็นประมุขฝ่ายปกครองเลย ทำตามเสกตอนที่ผมมีสิ ทำสิครับผมนำทาง ประเสริฐเส้นทางอริยะเส้นทางที่ท่าน เป็นผู้มั่งคั่งสูงนะมาเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วโดยมีทีมงานที่ผมกำลังจะคัดเลือกเนี่ยเข้ามาผ่านประตูเนี่ยซึ่งรายชื่อได้ประกาศไปแล้ว เอาละต่อไปนี้ขอเชิญพบรายชื่อ ผู้ชายฝ่ายชายลำดับต่อไป ในคลิปต่อไปครับขอเชิญครับ